สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต USA นะคะ คลิปนี้ในที่สุดก็มีบางท่านออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะ เกี่ยวกับการที่ช่องข่าวช่องใหญ่ได้นำเสนอข่าวลุงพลทุกวี่ทุกวันนะคะ ไม่รู้ว่าประชาชนเบื่อบ้างไหม คุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะคะ ได้ประกาศแบนข่าวลุงพล ขอร้องให้ทีวีช่องดัง ให้ยุติการนำเสนอข่าวลุงพล อย่าเห็นแก่เรตติ้ง อย่ามอมเมาประชาชน มันน้ำเน่าเกินไป จริงๆ แล้วทีวีมีประโยชน์มหาศาล หากนำเสนอข่าวดีๆ สิ่งดีๆ บางช่องนำเสนอข่าวลุงพลนานเป็นชั่วโมงชั่วโมง เรื่องราวของลุงพลเป็นคดีธรรมดา ปล่อยให้ตำรวจทำคดีต่อไป นำเสนอข่าวลุงพล ช่องดังช่องนั้นได้เรตติ้ง แล้วประโยชน์กับประชาชน ประชาชนได้อะไรนะคะ นั่นคือที่ข้อความของคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีล ซึ่งเป็นนักปั้นนางงามนะคะ เราก็คงจะรู้จักดี ในที่สุดเขาก็เกิดอาการต่อต้านนะคะ เพราะว่าทีวีช่องดังช่องนั้นโหมกระหน่ำออกข่าวลุงพลได้ทุกวันทุกวันนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร จะเอาแต่เรตติ้ง โดยที่ไม่ได้คิดถึงผลกระทบเลย ทั้งๆ ที่ยังไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำไปว่าใครเป็นคนร้ายนะคะ ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้บอกว่าเป็นใครเป็นคนร้ายนะคะ ได้โปรดสงสารลูกๆ ของเขาบ้างนะคะ อย่าลืมว่าลุงพลยังไม่ใช่คนร้ายนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ